พลกก็กู้ยืมเงินเนี่ยฮะคนที่จะเป็นผู้เสียหายได้คือรัฐฝ่ายเดียว
มันมีชุดเนี้ยเลขรหัสอ้างอิงเนี้ยหกครั้ง
ก็เหมือนว่าปลอมเพื่อประวิงการชำระหนี้ไปก่อน
ไม่ใช่ประวิงการชำระหนี้ผมไปพบคนที่ถูกอ้างนี่มันไม่มีจริงอุปโลกขึ้นมามันไม่ใช่กู้
พยานรวมทั้งหมดสิบ สิบราย
ใช่ครับพลกก็กู้ยืมเงินเนี่ยฮะคนที่จะเป็นผู้เสียหายได้คือรัฐฝ่ายเดียว
มันไม่ใช่กู้
ครับ
เพราะผมนี่ได้คุยกับลูกความมาเขามีหลักฐานว่าโอนเงินไปบุคคลที่สามที่ถูกอ้างชื่อผมติดต่อไปยังคนที่ว่าได้รับเงินแล้วเขาพูดมากับผมคำแรกเลยหนูเคยได้รับอย่างนี้ปลอมมาแล้ว
นี่นะรหัสอ้างอิงนะครับนานาเนี่ยนะอะไรบีนา
อ่าอ่าใช่เลย
อันนี้ล้านเก้านะสามกันยานะฮะรหัสอ้างอิงเดียวกันมันมีชุดเนี้ยเลขรหัสอ้างอิงเนี้ยหกครั้ง
รหัสเดียวกัน
ถ้าผมต่อสู้เนี่ยก็ต้องพิจารณาจากคนที่เอาเงินมาให้นะผมไม่ว่าจะกู้หรือลงทุนเขาต้องการอะไรจากการเอาเงินมาให้ครั้งนี้
อืม ครับ
เขาต้องการดอกเบี้ยหรือเขาต้องการไปลงทุนทำธุรกิจกันเลย
คือพี่สายหยุดกำลังจะบอกว่าในมุม
อืมดูเจตนา
ในมุมของพี่เองเนี่ยคือจะสู้ในมุมที่ว่า รู้อยู่แล้วว่าเงินเนี่ยเอาไปปล่อยดอก
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นเป็นสมรู้กับทางฝั่งนานาในการเอาไปปล่อยดอกถูกไหม
ไปทำผิดกฎหมายหรือเปล่าใช่ผมตั้งข้อสังเกต
อ่ะ
แต่วินยูชนเนี่ยต้องถามว่าคนที่ให้เงินให้เงินเพราะอะไร
อืม
อืม
เขาเชื่อในเอกสารต่างๆที่ที่มีการออกทีวีออกภาพเมื่อกี้
อ่า อ่า
อ่า
เขาเหมือนลงทุนร่วมกันคนละครึ่งเขาก็ปลอมสลิปนั่นแหละเอาไปหลอกว่าโอนแล้ว
ยอมรับปลอมสลิปจริง
สลิปมันปลอมอยู่แล้วแหมเลขเดียวกันยี่สิบ
อ่าโอ
อ่ะ
ใบพี่
เค
ปลอมอยู่แล้วยอมรับปลอมอยู่แล้ว
มันปลอมอยู่แล้วมันปลอมอยู่แล้วมันปลอมอยู่แล้ว
ขอบคุณ
โอเค
ผมไม่ต้องไปตรวจมาก
เหตุแห่งการปลอมครั้งนี้เนื่องจากอะไร
ก็เหมือนว่าปลอมเพื่อประวิงการชำระหนี้ไปก่อน
คือสุดท้ายนี่ ผมไปพบคนที่ถูกอ้างนี่มันไม่มีจริงก็ก็ก็แสดงว่ากระบวนการที่ไปกู้บอกว่าไปกู้มันไม่มีจริง
ไอ้ผมเข้าใจหมดเลยที่เขาพูดเนี่ยครับ ว่าเขาให้กู้ถามว่าเขาเชื่อใจใครก่อนคนปล่อยคนกู้เป็นร้อยล้าน
เขา
จะไม่ดูลูกหนี้เลยเหรอแล้วไม่ตรวจสอบว่าชื่ออะไรเป็นจริงไหมถูกไหมพี่ไม่
แล้วก็ ไม่ใช่ นานาบอกว่าอย่า
นั่นนะอย่าไปบอก
ทำไมต้องเชื่อเขาทุกอย่างผมเสียไปร้อยผมไม่เชื่อผมแหกเลยแหละ
เออ
ไม่คือคืออย่างนี้
อ๋อไม่ใช่
ถูกไหมไม่ไม่หรอกมันก็ต้องดูต้องดูเอา
อย่างนี้ ไม่ถึงกันนะพี่ไปเกี่ยวอย่างนี้มันมีคนที่เชื่อใจเพื่อนไม่ใช่แค่คนเดียวนะ
เนี่ย
มันมีหลายคน
ด้าโอนเงินให้ให้นานาเนี่ยปีหนึ่งปีหนึ่งพอดีเลยเพราะว่ามันเกิดเรื่องราวที่โอนเงินซื้อหุ้นเนี่ยคือเอ่อ
ครับ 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 ครับ
November ปีที่แล้ว เสร็จแล้วเนี่ยในหนึ่งปีไม่เคยถามเรื่องเอกสารว่าเปลี่ยนผู้ถือหุ้นหรือยังหรืออะไรเงี้ยเพราะเชื่อใจ
คือทางเนี้ยเขายังคงยืนยันว่าคือเขามีสัญญารับสภาพหนี้อยู่นะฮะในของแต่ละคน
ครับ
ของทางพี่เองพี่มีหลักฐานที่ว่าอ้าวถ้าเกิดว่าไอ้ที่มันจำเป็นต้องทำเนี่ยเพราะมันมีเหตุและผลว่าเขาถูกหลอกเลยต้องทำก็ต้องมาว่ากันในชั้นศาลไอ้ทางนี้ก็ต้องสู้สุดตัวเพราะหลังจากนี้ถ้าเกิดว่าไปถึงขั้นที่ว่า
ครับ
ฉ้อโกงประชาชนมันหนักมันไม่ได้หนักตรงนี้อย่างเดียวนะมันหนักถึงขั้นส่งปปง
ไปฟ้องเงินต่อ
ยึดทรัพย์ยึดทรัพย์
เป็นฟอกเงินต่อ
เออไปฟ้องเงินต่อ
มันจะไปถึงฟอกเงินต่อแล้วมันก็จะไปโอ้โหใหญ่โตเลยคราวนี้ประมาณนี้
ลามไปยาวเลย ครับพี่
ประมาณนี้นะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคน